ดูนะนิดเดียว เข้าฐาน น้ำเร็วดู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  ใครทำไม่ได้
คุยมากเก่งในรุ่นเล็ก วงนั้นแข่งกันกินครับ
เริ่มเลยกินน้ำเลยคนแรก ตาลงไป
เฮ้ยเฮ้ย
กระเป๋าสีเทาอ่ะตรงที่วางอยู่อ่ะ ตรงข้างกระเป๋าสีอ่ะ
ได้เหงื่อเลย
หน้ากระเป๋าอ่ะ
เอาเร็ว เราให้โอกาสเด็กทุกคนนะครับ เป็นไม่เป็นเก่งไม่เก่งมาอยู่กับเรา 2-3 เดือน นะครับ จะอ้วนจะผอม นะครับ ฟุตบอลทุกคนต้องเข้าถึงนะเด็กทุกคนต้องเข้าถึง ไม่ใช่ว่า เด็กเก่งอยู่กับทีมเด็กไม่เก่งเอาออกนะครับเด็กตัวใหญ่เอาออกไม่ใช่นะครับทุกคนของเรานั้นต้อง นะครับได้โอกาสและประสบการณ์จากฟุตบอลนะครับให้ฟุตบอลสร้างความสุขให้กับชีวิตเขาในช่วงวัยเด็กนะครับ จากนั้นเราค่อยขึ้นชุดใหญ่นู่นเลย นะครับ พักกินน้ำครับครูเบรกนะครับอากาศร้อน เดี๋ยวเหนื่อยนะบ่อยก่อน